สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วน ชาแนล นะครับมื้อนี้กบอ้วนนี่มาเผาบักเขียแล้วครับเพื่อนบักเขียยาวนะครับมะเขือยาวโอ้ย ทั้งยาวทั้งใหญ่นะครับ เนี่ยครับเอาใหญ่แท้เลยนะครับนะครับ ของแท้เลยนะครับ นะครับมาเผาเขียาวสุกแล้วครับเรือเป็นก็เรียกภาษาอย่างนึงว่า ครับโอ้เดี๋ยวนะครับ <laughs> ควันนะครับเอาไปทางทางนี้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับเพื่อนเผานะครับ เผาเผาแล้วก็ให้มันสุกนะครับ ถ้าปิ้งอะท่านมันก็สีแดงๆนะครับนี่เอิ้นเผานะครับ เผานะครับ เผานะครับ เผาไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันสิเปื่อยนะครับนะครับจนว่าหนังสิลอกออกนะครับ แล้วก็บ้วนก็สิเอาลงต่ำกว่านี้นะครับจังซี่มันก็คือสิบ่สุกหรอกครับ ครับเมื่อกี้มามาในเมนูกับปิ้งได้แห้งนะครับอีกเมนูหนึ่งครับ ครับ อันนี้ก็บ้วนก็ ซุปมะเขือยาวนะครับโอ้ยทั้งยาวนะครับ ยาวจริงๆนะครับ ทั้งยาวทั้งใหญ่นะครับนะครับ นะครับมันเป็นหน่อยๆนะครับใหญ่ดีนะครับนะครับ เห็นนะครับ นะครับ <laughs> มันมากันไปนะครับ นี่ครับ เราไปชมกันตอนกินเลยนะครับนะครับ ตอนนี้ครับนี่ครับกำลังเผานะครับกำลังก็จะเผาไปเลยนะครับ ครับเราไปชมกัน กินเลยนะครับ ทำนี่นะครับ นะครับตอนนี้ครับ ไปกันเลยครับ ครับตอนนี้หลังจากที่ปิ้งแล้วนะครับปิ้งแล้วก็มากินกันเลยนะครับเพื่อเสร็จแล้วนะครับ ผมเฮ็ดเสร็จแล้วก็ เอามากินกันเลยครับนี่ครับซุปบักเขือยาวนะครับอ่าบักเขือทั้งยาวทั้งใหญ่นะครับ นะครับบักแตงกันน้อยๆนึงนะครับป้อยแรดนะครับเลยครับ <laughs> แต่ว่าบักเขือนี่มันใหญ่นะครับ หมักหมักเขียนะครับ ครับใหญ่นะครับ นะครับก็ได้ตั้มนี้แหละครับอ้วนซื้อมายี่สิบบาทนะครับเด็ดซีน้อยครับ ที่ว่าย่างนะครับแล้วมากินกับเนื้อแห้งนะครับนะครับ ไปทอดเนื้อแห้งนะครับเนี่ยครับอาหารอีสานบ้านเรานะครับ ครับโอ้ยเกิดเป็นคนอีสานครับยังก็ได้กินนะครับบ่ต้องห่วงเลยครับ มีความสุขหลายครับบ่ต้องห่วงความสุขกับชีวิตนะครับนะครับ นะครับก็ถือว่า มากินของกันเด้อครับผมอ้วนก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับทุกกำลังใจนะครับขอบคุณชีวิตจบนะครับ ไปนี้มากินกันเลยครับ อืมเขียเขียใหญ่นะครับ ใหญ่ยาวนะครับ นะครับ อืม หนังสือครับ โดนกินเพียนะครับ อืมเนื้อย่างไว้รวม <laughs> เย็นก่อนนะครับ เรื่องเรื่องยกครัวมันนะครับจับไว้ครับ หอมมันนะครับ หน่อยนะครับ ครับเจอกันนะครับ ไม่แห้งนะครับ อาจจะแข็งไว้นึงครับ เพิ่นเน้นเกียร์ยังนะครับมะเขือ ยาวเลยครับ เอาแล้วครับ ครับ อ๋อคือมันจบแล้วนะครับให้น้องเกยผมบ้างครับ คลิปต่อไปแล้วครับ อะตำหนินะครับสวัสดีครับ